ชุดมันอาจจะดูไม่สุภาพนะ แต่ว่าดีใจนะครับ ความหวังมาแล้วครับ เพราะว่า 7 วันแล้วเนาะกับตึกสตงถล่ม ปรากฏว่ามีสัญญาณที่เป็นความหวังแล้วครับ พบผู้รอดชีวิตนะครับ สัญญาณชีพ1คนครับ เป็นเสียงผู้หญิงร้องขอความช่วยเหลือ พบเนี่ยนะฮะเสียงผู้หญิงที่ขอความช่วยเหลือนะหลังจากเจ้าหน้าที่เขาเจาะโพรงลงไป แล้วก็มีการส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือเนี่ยก็คืออยู่บริเวณพื้นที่โซน B ฮะโซน B ด้านบนค่อนไปทางโซน C เขาบอกว่ามันเป็นบันไดหนีไฟที่จะเชื่อมต่อไปที่ลานจอด เอาอันนี้เป็นภาพที่ผู้ว่าแถลงนะครับ บอกว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยทั้งคนไทยและต่างชาติ เจาะโพรงเข้าไปแต่ว่าอุปสรรคสำคัญก็คือมันมีแผ่นปูนเนี่ยอยู่หลายแผ่นมาก ตอนนี้พยายามจะส่งกำลังส่งใจ อุปสรรคมันเยอะมากนะ แต่ว่าตอนนี้ทุกคน ส่งใจไปให้พี่ๆกู้ภัยกับเจ้าหน้าที่เขาหน่อยนะครับ เห็นไหมครับ 7 วันละ มันยังมีคนรอดชีวิตนะครับ